ตัวอย่างการเดินสายวงจรสวิตช์บันไดนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผิดและอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ครับ ซึ่งการใช้งานโดยทั่วไปนะครับก็ดูปกติดีใช้งานได้ใช่ไหมครับแต่หากวันหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนหลอดไฟการต่อสายแบบวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ขั้ว L และขั้ว N ของโคมไฟนั้นมีไฟครับ การเดินสายวงจรสวิตช์บันไดที่ถูกต้องนะครับเราจะใช้สวิตช์สามทางจำนวนสองตัวโดยจะติดตั้งที่สายลายของวงจรเพื่อใช้ในการตัดและต่อไฟให้หลอดไฟครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับในเวลาที่ต้องการเปลี่ยนหลอดไฟครับ การเดินสายนะครับเราก็จะเดินสายลายจากจุดต่อสายลายมายังขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์ตัวแรกครับ และเดินสายลายจำนวนสองเส้นนะครับจากขั้วในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามของสวิตช์ตัวแรกมายังขั้วในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามของสวิตช์ตัวที่สองครับ และเดินสายลายนะครับออกจากขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์ตัวที่สองไปยังขั้ว L ของโคมไฟและเดินสาย neutral ออกจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสาย neutral ของวงจรครับ ซึ่งการต่อสายแบบวิธีนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่ต้องการเปลี่ยนหลอดไฟครับ วงจรสวิตช์บันไดหรือวงจรสวิตช์ทูเวย์หรือวงจรสวิตช์สามทางก็คือสวิตช์สองตัวควบคุมหลอดไฟครับโดยเราสามารถเปิดและปิดไฟได้จากสวิตช์ที่อยู่คนละตำแหน่งกันครับย้อนกลับมาที่คำถามของเพื่อนสมาชิกนะครับที่สอบถามว่าสายที่ลิงก์กันระหว่างสวิตช์ในขั้วหมายเลขหนึ่งและขั้วหมายเลขสามนั้นสามารถสลับสายกันได้หรือไม่เรามาลองทดสอบกันดูครับ ตอนนี้ผมสลับสายที่ลิงก์กันทั้งสองเส้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสามารถใช้งานได้ปกติครับ ดังนั้นจากคำถามของเพื่อนสมาชิกนะครับสายที่ลิงก์กันระหว่างสวิตช์ในขั้วหมายเลขหนึ่งกับขั้วหมายเลขสามนั้นสามารถสลับสายกันได้ครับ